ทุ่งนาข้าวใส่ข้าวนาปี อ๋อเป็นข้าวมะลิคักๆอันนี้มีข้าวนกป่นอยู่นี่ คุณนะ โอ้ จะดีข้าวนกบ่หลายนะตรงนี้ อันนี้ก็ข้าวมะลิมัน คือกัน ข้างนี้ เป็นข้าวนาปีข้าวหอมมะลิทั้งทุ่งเลยเขียวอยู่ โอ้ทุ่งนาชมทุ่ง
พี่ดีระวังมดแดง จ้า
เอาเก็บหอยลงน้ำ
แล้ว มดกัด มดวะ
เย่
แล้วแม่
เย่หอยมันตายเน่าอยู่นี่
มดกัดตีน
ใส่มันขึ้นมาแล้วคนก็เอาปอบอันนี้มัน ป้ากลับแล้วไปอีก
ล้างมือไหนอ่ะ
ที่
ล้างมือ แม่ล้างมือบ่ได้
ระวังไหนๆก็ค่อยล่างตัวเนาะ
ไปล้างอยู่รถ
โคกหนองนา โอ้ยปล่อยต้นไม้ก็ขึ้นใหญ่ละเด้พูนเป็นซุ่มละไม้ไผ่ก็เป็นซุ่มละไผ่กินนอได้ อันนี้ก็คาจนขึ้นโคน บกม่วงนี่ก็จะของหลายหลาย เป็นหน่วยละเด้ปีนี้ เจ้าของบ่ได้นอนเฝ้า มันกล้วยบ่ได้ดูแล กล้วยไม่ได้ดูแล อันนี้มีฝรั่งแล้วนะคะมีฝรั่งชี้นกด้วย ได้แล้วได้แล้วได้กินบัก ฝรั่งขี้นกแล้ว อ๋อมีหน่วยอยู่ตัวนี้ ผู้ใดมาเฮ็ดบักสีดา ข่อยหักนี่ ปาโต น้ำเต็มสามสระเลยบัดนี้ บรรยากาศท้องทุ่งนา โคกหนองนาบักเขียบเป็นหน่วยบ่นั่นปีนี้
หน่วยอยู่หากว่าได้กินนกกินเหมือน
เต้
เกิดมาย่ามไหนว่าสิเก็บกับบ่ทันนกเสีย